เราจะผัดเครื่องแกงก่อนนะให้มันหอมก่อน เครื่องแกงก็มีหอมแดง กระเทียม หอมแดงกระเทียม ตะไคร้ สามต้น เครื่องหอมแล้วนะ ดูเครื่องแกงกับปริมาณกบ อย่าให้น้อยเกินนะครับเครื่อง ตอนนี้เราเร่งไฟได้เลยครับเร่งไฟ ผัด ผัดให้หอมเลยให้สุก ไฟกลางนะครับ ใส่น้ำได้เลยครับ เพราะเราแกงนะ ใส่น้ำไม่ท่วม น้ำประมาณขวดครึ่ง ประมาณหนึ่งลิตร หนึ่งลิตรครึ่งได้ครับ หนึ่งลิตรครึ่ง อีกนิดนึงก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะใส่ผัก <coughs> แล้วก็แห้งลงไปอีกนะน้ำ ตอนนี้ก็เราต้องใส่ปลาร้า เราก็ใส่เกลือไปแล้วเนาะตอนที่ตำเครื่องนะครับ ตอนนี้ใส่น้ำปลาไปสักหนึ่งช้อนก่อนเดี๋ยวค่อยมาชิม เดี๋ยวค่อยมาชิม น้ำปลาหนึ่งช้อนใส่ไปแล้ว ตอนนี้เราต้มให้เดือดก่อนนะครับ รอเดือดก่อน น้ำปลาหนึ่งช้อนนะ ที่ขาดไม่ได้ คือจะต้องมีครับ ผมพักผ่อนอยู่นะ แต่ประมาณสองทัพพีครับ อืมหนึ่ง อ่าสองทัพพี เดี๋ยวเราจะมาชิมรสอีกครั้งหนึ่งนะ อ่ากลิ่นโชยนะครับแกงอ่อมมันต้องมีครับน้ำปลาร้า แต่ถ้าไม่ถึงเดี๋ยวเรามาเพิ่มได้อีกนะ ตอนนี้เริ่มเดือดนะครับเริ่มเดือด น้ำปลาร้าแล้ว ตอนนี้เราใส่บวบนะครับใส่บวบลงไปนะ ใส่ผักตามชอบก็ได้ครับใส่บวบใส่ผักใส่ยอดมะระก็ได้ ใส่ผัก พื้นบ้านครับอะไรก็ได้นะ ที่อยู่ เรากินกันเป็นประจำนะครับจะได้เพิ่ม ปริมาณแล้วก็ รสชาติ ของผักนั้นๆ ตอนนี้รอเดือดนะครับเราปิดฝาไปดีกว่าความร้อนจะได้ช่วยให้ สุกไวขึ้นนะ ปิดฝา แล้วก็เปิดดูครับอ่าเริ่มเดือด เดือดแต่บวบยังไม่ได้ที่ครับ อ่าดู อ่าตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มเดือดแล้วครับเดี๋ยว รอเดือดพักแป๊บให้กบได้สุกได้บวบได้นุ่มนะ กลิ่นหอมตอนนี้เราก็ ชิมรสชาติได้เลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ รสชาติของเรานี่ได้ที่หรือยัง เรื่องรสชาติในเรื่องใหญ่ต้องปรุง อืมจะได้ละรสชาติ กำลังดีนะเดี๋ยวเคี่ยวอีกนิดนึง รสชาติกำลังดีครับ คือจะไม่ให้เค็มจนเกินไปนะครับ ไตเราทำงานหนักนะ อ่าตอนนี้เราให้เดือดแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไปอีกนะ ตอนนี้เราจะใส่ผักชี นะครับผักชี นี่ครับผักชี เดือดแล้วนะ ใส่ผักชีลงไปเดี๋ยวกลิ่นก็จะตามมาอีกครับ ใส่ผักชี ใส่ต้นหอมครับ อ่าต้นหอม แล้วก็ใบแมงลักนะ ใบแมงลักก็ขาดไม่ได้นะครับขาดไม่ได้ ใบแมงลักนี่ กลิ่นหอม นี่ครับ ใบแมงลักเราก็ปลูกเองไม่ได้ไปลักใครนะครับ แค่เคล็ดลับ ไม่อร่อยต้องปลูก เดี๋ยวรอให้เดือดอีกรอบนึงนะครับ บวบก็เริ่มสุกเริ่มนุ่มแล้ว ตอนนี้เราคนให้เข้ากันนะ กบสุกหรือยัง กบสุกว่านั่น ครับ คือรสชาติจะไม่เผ็ด จนเกินไป อันนี้เขียงเราไม่ดีครับสับแล้วไม่ค่อยขาดนะ รอแป๊บนึงเดือด ครับชิมแล้วเมื่อกี้นี้ก็ต้องน้ำปลาอีกสักนิดหนึ่งครับน้ำปลา อีกสักครึ่งช้อนนะ น้ำปลา หม้อเดือดพอดีครับหม้อหุงข้าว ปลาไปครึ่งช้อนนะครับเมื่อกี้เพราะเราต้องเอาไปกินกับข้าวนะ พอดีนะ โอเคครับพอดี ให้เดือดอีกนิดนึง ดูกบ ให้กบสุกด้วยนะครับ เออแต่ว่า กบนี่ชิ้นใหญ่ครับ อ่าสุกแล้วครับสุกแล้ว ให้สุกด้วยนะ ไม่อย่างนั้นจะคาวนะครับ เดี๋ยวตักดูก่อนครับ ได้แล้ว โอเคนะครับปิดไฟ ปิดไฟ สุกแล้วนะเดี๋ยวดูก่อน อือ อ่ะสุกแล้วครับ แกงอ่อมหอมๆนะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเสิร์ฟ ตักใส่ถ้วยครับ กบสุกแล้วเนาะ เราจะใช้กบที่สับ ก็จะสับให้เล็กกว่านี้หน่อยเขียงไม่ดีครับมันสับไม่ขาดนะ เดี๋ยวเราไปชิมกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างรสชาตินะใส่บวบนะ นิดนะครับ เราใส่ เครื่องครบแล้วนะโอเคครับ นี่คือ แกงอ่อมกบครับ